เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราถึงเวลานะครับที่เราจะมา รู้กันว่าในคู่ที่หกนี้ใครจะเป็นแชมป์ muaythai Fighter คนต่อไปนั่นเองนะครับเริ่มจากในมุมน้ำเงินนะครับคนนี้มาจากจังหวัดชัยภูมิไปพบกับเขากันเลยดีกว่าน้องเล็กลูกจำปาชัย
Fighting in the blue corner, coming from Chaiyaphum, holding on a fighting record of fifty-two fight with forty victory and ten losses. Ladies and gentlemen, please welcome น้องเล็กลูกจำปาชัย
แล้วมาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่าครับคนนี้มาจากจังหวัดลำพูนเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าลำพูนชัยแก้วสำริด
And his opponent in the red corner, coming from Lamphun, holding on a fighting record of sixty-two fight with forty-two victory and twenty losses. Ladies and gentlemen, please welcome Lamphun Chai Kaew Samrit.
เอาละครับเวลาที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับคู่ชิงแชมป์ muaythai Fighter ครับครั้งที่สองนะครับระหว่างลำพูนชัยแก้วสำริดกับน้องเล็กลูกจำปาชัยห้าสิบสามกิโลกรัมครับ
สำหรับลำพูนชัยครับรอบรองชนะเลิศเอาชนะคะแนนครับโบวี่ปอประจิตยิมมาได้ จากอำเภอเวียงหนองล่องครับจังหวัดลำพูนวัยสิบหกปี วันนี้ต้องมาเจอกับรุ่นพี่ครับห่างกันเกือบหนึ่งรอบครับ ทางด้านน้องเล็กลูกจำปาชัยครับจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ จากชัยภูมิครับวัยสามสิบสองปีตามกันครับชัยภูมิหรือว่าลำพูน
ฝ่ายสดอีกฝ่ายหนึ่งเก๋าแล้วครับ หลวมมาเจอทีบเลยครับน้องเล็ก ลำพูนชัยนั้นรออยู่แล้วครับถีบซ้าย แล้วมีหมัดเสริมหนึ่งสอง ตั้งแขนสู้ครับวงในไม่ยอมให้น้องเล็กนั้นขึ้นคอ
รุ่นพี่ครับประเภทเก๋าประสบการณ์ ใช้ที เจอแข้งซ้ายซ้ายสวนครับมายังไงคืออย่างนั้นครับ
ลูกศิษย์ของ คุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับฝ่ายแดงในขณะที่น้ำเงินนั้นลูกศิษย์ของคุณชัยขนมหวานนะครับ และมวยแข็งแรงแข็งแกร่งทั้งคู่ครับ
มีผลงานให้เห็นครับในอดีตหลายคนครับ แข้งซ้ายลำพูนชัย ตีขวา
เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่ครับ พิสูจน์มาแล้วในรอบ รองชนะเลิศแล้วครับ ลำพูนชัยนั้นมีดีที่ลูก ถีบซ้ายครับโอ้ยเจอหมัดของน้องเล็ก
โอ้ยแข้งขวาครับ เป็นกำลั ห้าวเลยครับลำพูนชัยเจอแข้งซ้ายของรุ่นพี่
นี่ครับไม่มีใครหนีใครครับปักหลักแรกกันกลางเวที ดึงนิดนึงแล้วคืนด้วยเข่า
โอ้โหเด้งตีครับ ปิดกระชากมาไม่ลงครับ น้องเล็กเบียดต่อครับลำตัวสลับไปหน้า
อือหือ ลำพูนชัยก็สวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน คนละดอกคนละทีใครดีใครอยู่แล้วครับ
โอ้โหแข้งซ้ายครับ น้องเล็กตี เด้งตีขวาแทงซ้ายสวนที่ตัวทีแรกจังหวะสุดท้ายค้รับ
โอ
เป็นลำพูนชัยครับบิด รุ่นพี่หงายท้องลงไป
รออยู่แล้วครับลำพูนชัยรอให้ทางฝั่งของน้องเล็กนั้น โหนตีนะครับแล้วก็ได้จังหวะตัดล่าง
ครับเดินเข้าหาครับแข้งซ้าย ลำพูนชัยโยนเข่าเข้ามาแล้วเติมด้วยแข้ง น้องเล็กทำเอาไว้ครับ
พยายามจะเสียบด้วยเข่าล็อกใน โอ้โหเสียบซ้าย พยายามจะตั้งแขนสู้เลยครับลำพูนชัยและตัดล่าง
โอ้จังหวะสุดท้ายครับเหลี่ยมดีจริงๆครับแพรวพราวครับเด็กคนนี้ แล้วชกจากลำลำพูนครับน้องเล็กเคาะลำตัว
น้องเล็กเปลี่ยนแผนมาเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วสับศอกซ้ายหน้าดูครับหมัดขวานี่เล่นงานบริเวณลำตัวของลำพูนชัยแต่ลำพูนชัยนั้นถึงตัวเลยครับ
เบียดเข้ามาหัวซ้ายหลุดครับลำพูนชัยฟันด้วยศอกขวาแล้วปักด้วยศอกซ้ายตามเข้าไป
อืม
โอ้ แม่โดนเลยลุกขึ้นมาครับ
โอ้หัวใจของแก ดูครับ
แม่จังหวะบวกศอกครับ น้องเล็กเอาอะไรครับได้ใจเลยครับ
อืม
หมัดขวาเจอซ้ายสวนอัปเปอร์คัตขวา
โอ้ มาคนละดอกคนละทีแล้วครับ
โอ้ยก้มหลบนิดเดียวครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
กลับเข้าสู่ max สเตเดียม pattaya ครับ คู่ชิงชนะเลิศหรือว่าคู่เอกนำรายการในวันนี้ครับลำพูนชัยแก้วสำลิดครับกับน้องเล็กลูกจำปาชัย ดูครับจังหวะแข้งซ้ายเดี๋ยวดูครับเมื่อสักครู่นี้ลำพูนชัยโดนอย่างไรครับ ล้มก้นกระแทกพื้นหมัดหนึ่งสอง ดูครับหมัดฮุกขวาครับพยักหน้า นี่ครับ
โอ้โห
เต็มเต็มครับเต็มปากเต็มคำครับหงายท้องเลยครับลำพูนชัย
โอ้แต่แกก็รีบลุกขึ้นมาเลยนะครับเออ หัวจิตหัวใจเลือดนักสู้นี่เกินร้อยแล้วครับว่ากันต่อยกที่สองครับคนที่จะเป็นแชมป์ได้นี่ต้องหลายอย่างมีส่วนประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวจิตหัวใจวาสนาการฟิตซ้อม
ดึงหลบดึงหลบแล้วหัวด้วยแข้งขวาเกี่ยวตัดทิ้งลงไป
อือหือ น้องเล็กเบียด ขวาซ้ายหน้าเจอขวาสวนแล้วเจอซ้ายโอ้ยคนละดอกคนละทีเลยครับปักหลักแรกเลย
ดึงได้ครับพยายามจะ ฟันด้วยศอกขวา ทุบด้วยหมัดแข้งซ้ายสวนเกี่ยวได้ครับน้องเล็ก โอ้ฟันศอกซ้ายอีกแล้วครับ
เอาละครับนี่ครับอาวุธอันตรายของน้องเล็กครับศอกซ้ายเลยครับ
วงในพยายามจะหักรุ่นพี่ครับ โดนเบียดต่อดักด้วยกำปั้นตัดลำตัวตลอดครับ
โอ้โห น้องเล็กมีศอกมีหมัดเสริมครับวงในแลกกันคนละดอกคนละที
พยายามจะเฉียดครับแล้วตี
เอาละครับหมัดขวาทิ้งมาทั้งตัวเลยครับ
โอ้ลำพูนชัยเสียบซ้ายเสียบขวาครับดันออกมา น้องเล็กเอาเลยครับหลุดบ้างเหมือนกันขวามาแล้วตี
โอ้โห อยู่ที่การยืนระยะเลยครับใครช็อตใครแผ่วดูครับ อือหือ ลำพูนชัยเบียดเข้ามาตี
โอ้โห ซ้ายงัดขึ้นมาครับ
น้องเล็กพยายามจะสวนด้วยหมัดครับดูครับอือ
ลำพูนชัยทีบ วางด้วยแข้งซ้ายสวนเข้าไปครับน้องเล็กแข้งขวาลำพูนชัยเติมด้วยซ้าย
อือหือ ลูกทีมของลำพูนชัยนี่สร้างปัญหากับน้องเล็กเห็นได้ชัดเลยครับ
พยายามจะตีทีต่อทีน้องเล็กตี ขวาลำตัวอีกแล้วครับ พยายามเปิดคัดขวาฟันด้วยศอกซ้ายลำพูนชัยเหวี่ยงเลยครับ แม่เหวี่ยงแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ
อืม สู้กันสนุกจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงครับลำพูนชัยพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้ย ดูครับแข้งซ้ายของลำพูนชัยนี่ เน้นๆที่บริเวณลำตัวของ น้องเล็ก
ล็อกเอาตีกลางหลังเลยครับ โอ้แล้วยกขายกเข่ามากันพยายามจะไถครับแม่แต่ตัวเองไปอยู่ด้านล่างครับ
อืม น้องเล็กก็ไม่หนีครับลำพูนชัยเบียดเข้ามาพยายามวางซ้ายหน้า เจอหมัดของน้องเล็กโอ้โห
โอ้โห เอาโดนหมัดแม่หาหาเพื่อนไม่เจอครับ
โอ้โห
โอ้หลงเหมือนกันครับเจอหมัดดอกเมื่อสักครู่นี้
อ้าว น้องเล็กยังคงเล่นงานบริเวณลำตัวลำพูนชัยวางซ้ายน้องเล็กทิ้งด้วยหมัดขวา อือหือน้องเล็กเบียดเข้ามาต่อยลำตัว
กระชากถ่ายครับแม่เอาคืนได้บ้างเหมือนกันครับทางด้านน้องเล็กลูกจำปาชัย
โอ้ อืม เอาละครับสนุกเลยครับโอ้ย
Muay Thai Fighter.
โอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับท่านผู้ชมครับ โมเมนตัมข้ามน้ำเงินมาแดงแดงไปน้ำเงินตลอดครับคู่นี้ ไม่มีใครดีกว่ากันครับ นี่ครับทีมงานของแก้วสำริดครับ เกี่ยวได้ตัดล่างดันทิ้งลงไปครับแล้วดูครับเดินมาเจอศอก สลับมาฟันด้วยศอกซ้ายครับ น้องเล็กพยายามจะยิงหมัด ดูครับฮุกขวา สลับลำตัวครับทางด้านดูนี่ครับหันมาเจอหมัดครับ หลงมุมไปเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ลำพูนชัย
ว่ากันต่อครับยกที่สามใครจะเป็นแชมป์ โอ้สองยกที่ผ่านมานั้นคุกกี้สูสีเหลือเกินครับ น้องเล็กเบียดเข้ามาลำพูนชัยพยายามจะตัดตัดล่างโอ้โห ขมำเลยครับเอาเล่นงานบริเวณลำตัว ลำพูนชัยเททิ้งเลยครับ
อยู่ที่สภาพการเตรียมตัวรวมไปถึงบุญวาสนาด้วยครับ บิดมาแทงขวางัดขึ้นมา
โอ้โห น้องเล็กเบียดเข้ามาลำพูนชัยถีบซ้ายไว้ ตัดล่างโอ้เจอหมัด
ชัยตีดันมาเสียบขวาน้องเล็กดึงแล้วแทงขวาโอ้จังหวะนี้แม่ยังมีเชือกครับ
อือหือ
ถีบซ้ายหน้าดักเอาไว้ครับ โอ้โหแล้วหลุดครับเจอหมัดขวา เล็กล็อกเสียบ แทงซ้ายครับลำพูนชัยแทงซ้าย
พยายามขยับนี่พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวลำพูนชัยนั้นวางแข้งซ้าย แล้วเสียบด้วยเข่าขวา ลำพูนชัยถีบไว้ครับแม่ไม่ยอมครับเข้าใกล้แล้วครับ
โอ้เดินหลงเข้ามาครับเจอเคาะลำตัวอีกแล้ว หลังสลับบนน้องเล็กคล้องคอได้ ลำพูนชัยแทง ชิงออกก่อนเลยครับทางด้านลำพูนชัย
โอ้โหดูครับคนละดอกคนละที
แย่ครับ ขยับมาพยายามจะต่อยหมัดครับแล้วโอ้ลำพูนชัยแกถึงตัว
ลำพูนชัยก็ไม่ยอมครับในขณะที่น้องเล็กพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายโอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
แทงขวา น้องเล็กโอ้ขวางหน้าแล้วดูครับแกแล้วปัดด้วยศอกซ้าย ล็อกตี โอ้เบียดกันตลอดจริงๆครับคู่นี้
ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับ เจอเข่าเสียบขวางไว้ครับลำพูนชัยเจอหมัดนี่ครับคืนด้วยแข้ง โอ้ยเอา
โอ้หลุดไปนอกเวทีเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ น้องเล็กขยับลุกลำตัวลำพูนชัยเจาะเลยครับแทงซ้าย
น้องเล็กขยับเข้าหาอีกพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว ทิ้งด้วยหมัดฮุกซ้าย โอ้โห ล็อกใน ยก
แม่
ยกไปเรื่อยเลยครับลำพูนชัย
อาศัยความสดแล้วครับทีบ น้องเล็กค่อยๆเบียดเข้ามาเริ่มช้าลงแล้วครับทั้งคู่ โอ้ยกกันปอแปะปอแปะครับอ่าต้องบอกว่าบทกันมาจนถึงยกที่หกของทั้งคู่ครับแล้วแล้วก็ครบครับสามยกสำหรับคู่มวยคู่เอกนำรายการในการชิงเข็มขัดพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัมของ
ความมันระเบิดนะครับ
muaythai ไฟเตอร์ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า
ดูครับจังหวะหลุดครับ
โบนัสไหมครับ
น้องเล็กยิงด้วยหมัดขวาจังหวะขวางหน้าแล้วเติมด้วยศอกซ้าย
โอ้โห
ดูครับฟันด้วยศอกซ้ายพับเข้าไป
อืม
เอาละครับตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนเราไปกันบนเวทีดีกว่าครับ
เอาละครับก่อนอื่นเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล super fighter และรางวัล fighter จะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
Now it's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
No prize เชิญพี่นัทครับ
So ladies and gentlemen, after three round of action, we got the winner. And the winner is Red Corner ลำพูนชัยแก้วสำริดครับผม
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณยุทธภูมิปากาเรโปรโมเตอร์มวยขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณธนกิจอ่ำอนันต์รองนายกนายสนาม max muaythai ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอังคารศรีวราลักษณ์นะครับหัวหน้าค่ายมวยสิทธิยอดธงครับ สำหรับรองชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับขอเชิญคุณยุทธภูมิปากาเรโปรโมเตอร์มวยเป็นผู้มอบด้วยครับ
และสำหรับนะครับนักชกผู้ชนะในวันนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทนะครับขอเชิญคุณธนกิจอ่ำอนันต์นะครับรองนายสนาม max muaythai ครับผมเป็นผู้มอบครับผม
สำหรับเข็มขัด muaythai ไฟเตอร์นะครับขอเรียนเชิญคุณอังคารศรีวรารักษ์เป็นผู้มอบนะครับ นี่นะครับคือแชมป์ muaythai ไฟเตอร์นะครับคนที่สอง ลำพูนชัยแก้วสำริดนั่นเองนะครับ
ครับในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมนะครับโอ้โห สามยกเต็มๆครับความมัน ต้องช่องนาวนะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือความมันของรายการ muaythai ไฟเตอร์นั่นเองครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ขอบคุณขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับในวันนี้นะครับเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวนะครับต้องทิฟฟี่
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารครับ
แอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องต้องแอนตาซินครับ
และยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับ
ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการ muaythai ไฟเตอร์นะครับพบกันแบบนี้ใหม่ได้เวลาในวันพุธนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดูมวยดีครับดูมวยมันเต็มที่ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับช่องนาว ยี่สิบหก สำหรับวันนี้ผมและพี่นัทหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ